ใต้แป้น Story หนึ่งในผู้เล่นที่แฟนช่องคอมเมนต์ขอมาให้ทำประวัติและชำแหละฟอร์มมากที่สุดนะครับ นั่นคือ Trae Young ขอมา เจ็ด วัน เจ็ด คืน เราก็ทำให้นะครับ แต่อย่าลืมนะครับ ส่งกำลังใจให้กันกดไลค์กดแชร์ เพจมันจะได้วิ่ง ยอด YouTube มันจะได้วิ่ง แล้วก็ถ้าเห็นในความเหน็ดเหนื่อยนะครับ ก็สมัครเป็นสมาชิกเป็นกำลังใจให้กันนะครับ เข้าเรื่องเลยดีกว่านะครับ Trae Young การ์ดจ่ายเบอร์ สิบเอ็ด ที่แอตแลนตาฮอคเขาเล่นในตำแหน่ง point guard Trae Young เกิดวันที่ สิบเก้า กันยายนในปี หนึ่งเก้าเก้าแปด ปัจจุบันเจ้าตัวอายุ ยี่สิบสี่ ปีแล้วนะครับ Trae Young มีส่วนสูง หก ฟุต หนึ่ง นิ้ว หรือ หนึ่งร้อยแปดสิบห้า เซนติเมตร เขาหนัก หนึ่งร้อยหกสิบสี่ ปอนด์ หรือ เจ็ดสิบสี่ กิโลกรัม Trae Young นะครับ ต้องบอกว่าย้อนไปชีวิตในวัยเด็กเนี่ย เขาไปอยู่ในครอบครัวที่ทั้งครอบครัวเนี่ยเป็นนักบาสเกตบอล คุณปู่เขา คุณอาเขา คุณพ่อของเขา ทุกคนเนี่ยมีฝันอยากเล่น NBA แต่ไปไม่ถึง NBA ความฝันนั้นเนี่ยเลยตกมาอยู่ที่ Trae Young คุณพ่อของ Trae Young เนี่ยเป็นนักบาสอาชีพ แต่เล่นที่ยุโรป ทำให้ชีวิตในวัยเด็กของ Trae Young เนี่ยถูกทุกคนเนี่ยปลูกฝังบาสเกตบอล สอนบาสเกตบอลมาแต่เด็ก โดยเฉพาะคุณพ่อของเขาปั้นเขามาตั้งแต่เด็กนะครับ เขาบอกว่า Trae Young เนี่ยชีวิตในวัยเด็กเนี่ยเขาตัวเล็กกว่าเพื่อนหมดเลย เขาตัวจิ๋วตัวจ้อย เลยทำให้คุณพ่อของเขาเนี่ยต้องฝึกแบบพิเศษ คุณพ่อมักจะเอาไม้กวาดมาเป็นตัวป้องกัน ป้องกันให้เขายิงยากขึ้น ทำให้ Trae Young เนี่ยต้องชูตหลบไม้กวาดกว่าจะลงห่วง เลยทำให้ความสามารถเฉพาะตัวการจบสกอร์ของ Trae Young เนี่ยมันโดดเด่นตั้งแต่ในวัยเด็กนะครับ แล้วก็ Trae Young เนี่ยเป็นการ์ดที่แม้จะรูปร่างเสียเปรียบ แต่ทักษะโดดเด่นมาตลอดนะครับ ในระดับมัธยมเนี่ยเขาสามารถพาทีมโรงเรียนเป็นแชมป์ละแวกรัฐได้ แล้วในปีสุดท้ายในระดับมัธยมเนี่ยเขามีคะแนนเฉลี่ยอยู่ที่ สี่สิบสองจุดหก คะแนนโดยเฉลี่ย ห้าจุดแปด rebound สี่จุดหนึ่ง assist field goal โดยรวมยิงอยู่ระดับ สี่สิบแปดจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ แม้จะตัวเล็กแต่ทักษะรอบด้านเนี่ยสุดยอดมากๆ เขาเป็นหนึ่งในการจ่ายโดดเด่นในรุ่นของเขา แต่ว่าเสียเปรียบเรื่องรูปร่างนะครับ แมวมองเนี่ยได้จัดเลเวลของเขาในระดับมัธยม แมวมองให้อยู่ในอันดับที่ ยี่สิบเอ็ด Revo Sport อยู่ สิบสี่ สองสี่เจ็ด Sport อยู่ สิบแปด อี เอส พี เอ็น ให้อันดับที่ สิบห้า นะครับ Trae Young ยังมีผลงานที่โดดเด่นอย่างต่อเนื่อง เขาติด All American McDonald Team และก็ติดทีมชาติชุด ยู สิบแปด ไปได้แชมป์ที่ชิลีในปี สองพันสิบหก นะครับ หลังจากที่โชว์ฟอร์มโดดเด่นในบาสนักเรียนนะครับ เขาเลือกเข้าสู่มหาวิทยาลัยโอคลาโฮมา Trae Young เป็นผู้เล่นปีหนึ่งที่สามารถแบกทีมได้ทันที เขาลงเล่นให้มหาวิทยาลัย เขาโดดเด่นทั้งการทำแต้มแล้วก็การแอสซิสต์เรียกว่าการเล่นเกมรุกเนี่ยเขาเป็นหัวใจของทีมเลยก็ว่าได้ เขาสร้างปรากฏการณ์นะครับ เป็นผู้เล่นหน้าใหม่ ที่สามารถเป็นผู้นำด้านการทำคะแนน เขาทำคะแนนไว้ทั้งหมดในปีแรกนะครับ แปดร้อยสี่สิบแปด คะแนน เขาเป็นผู้นำทางด้านการแอสซิสต์ที่ สองร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ครั้ง เขามีคะแนนเฉลี่ยต่อเกม ยี่สิบเจ็ดจุดสี่ คะแนน และก็แอสซิสต์ต่อเกม แปดจุดสี่ คะแนน แล้วมีเปอร์เซ็นต์แอสซิสต์โดยเฉลี่ย สี่สิบแปดจุดหกเปอร์เซ็นต์ นี่คือสถิติหน้าใหม่ในบาส เอ็น ซี เอ เอ ทั้งหมดที่ Trae Young ได้สร้างเอาไว้นะครับ และก็ผลงานอันโดดเด่นของ Trae Young เนี่ยทำให้เขาถูก draft เข้า NBA Trae Young ถูก draft ในปี สองพันแปด เป็น draft รอบแรกในอันดับที่ ห้า เขาถูก draft โดยทีมดัลลัสมาวริก ก่อนที่ดัลลัสมาวริกกับแอตแลนตาฮอคเนี่ยจะตกลงเทรดแลกกัน ระหว่าง Trae Young กับลูก้าดอนชิชทำให้ช่วงเริ่มต้นอาชีพเนี่ย Trae Young ไปเริ่มเล่นที่แอตแลนตาฮอค Trae Young มีช่วงครึ่งฤดูกาลแรกที่ไม่ร้อนแรงเท่าไหร่ ครึ่งฤดูกาลแรก แฟนๆ ต่างโหวตให้ลูก้าดอนชิชเป็น Rookie of the Year แต่ว่าหลังจาก All-Star Break Trae Young มีช่วงเวลาที่top form มาก ทำ สามสิบ สี่สิบ สามสิบ สี่สิบ แอสซิสต์กระจงกระจุยกระจาย จนท้ายฤดูกาลเนี่ยทำให้นักวิเคราะห์วิจารณ์เนี่ยคิดมากเลยนะครับว่าระหว่าง Trae Young กับลูก้าดอนชิชเนี่ยควรจะให้ใครเป็น Rookie of the Year ดี สุดท้ายแล้วเนี่ย Trae Young เนี่ยก็แพ้ดอนชิชไปนิดเดียวนะครับ แต่ว่าผลงานของ Trae Young เนี่ยมี สิบเก้าจุดหนึ่ง คะแนนโดยเฉลี่ย แปดจุดหนึ่ง แอสซิสต์ สามจุดเจ็ด rebound ยังเป็นหนึ่งใน rookie ที่น่าจับตามองนะครับ หลังจากนั้นในปีที่ สอง เป็นต้นมาเนี่ยเขายกระดับจากการเล่น สิบเก้า คะแนนเป็น ยี่สิบเก้า คะแนนโดยเฉลี่ย เรียกว่าโดดเด่นอย่างต่อเนื่อง แล้วในฤดูกาลที่ สาม เนี่ยเขามีผลงานอยู่ ยี่สิบห้าจุดสาม คะแนนโดยเฉลี่ย และ เก้าจุดสี่ แอสซิสต์ในฤดูกาลที่ สาม ของ Trae Young เนี่ยเป็นผลงานที่เป็นปรากฏการณ์เลยก็ว่าได้ ในรอบเพย์ออฟเขามีฟอร์มอันโดดเด่น เขาเจอกับนิวยอร์กนิกในรอบแรก เขาเล่นกับเสียงเชียร์ของแฟนๆ เขามีการแซะแฟนๆ ตลอดทั้งเกม เป็นหนึ่งใน moment ที่น่าจดจำ เขาสามารถผ่านนิวยอร์กนิกได้ สี่ต่อหนึ่ง เกม แล้วในรอบที่ สอง เจอฟิลาเดลเฟียเซเว่นตี้ซิกเซอร์เขาสามารถชนะได้ สี่ต่อสาม เกม ในรอบชิงแชมป์สายเนี่ยเขาเจอของหนักหน่อย เขาเจอมิลวอกกี้บัคที่เป็นเต็งแชมป์ในปีนั้นนะครับ แต่ผลงานของ Trae Young ในการเล่นเพย์ออฟครั้งแรกเนี่ยเขาสามารถมี ยี่สิบแปดจุดแปด คะแนนโดยเฉลี่ย เก้าจุดห้า แอสซิสต์ซึ่งเป็นผลงานที่ dominate มากๆนะครับ หลังจากโชว์ฟอร์มดีในรอบเพย์ออฟนะครับ Trae Young เนี่ยใน สาม ปีที่ผ่านมาเนี่ยก็ยังถือว่าเป็นผู้เล่นระดับท็อป ติดออลสตาร์ได้ หนึ่ง ครั้งใน สาม ปี ยังหา moment ที่จะทำทีมให้สมบูรณ์ แล้วก็กลับไปท้าชิงอีกหนึ่งครั้งนะครับ Trae Young เนี่ยในสายตาของแมวมองนะครับ เขาบอกว่า Trae Young เป็นหนึ่งในผู้เล่นที่มีฟอร์มการเล่นเกมรุกระดับต้นของลีก การจ่ายบอลของเขา การเป็น playmaker ของเขาเนี่ยระดับอ๋องเลยก็ว่าได้ รวมถึงการทำคะแนน เขาสามารถทำคะแนนได้หลายรูปแบบ เขาเป็นคนที่ยิงไกลได้ดี ยิงบอลก็เร็ว แล้วยิงได้ทุกระยะ Trae Young ยังเป็นคนฉลาดในเรื่องการเล่นเกมรับ เขามักจะสลับตัวประกบให้ไปอยู่ในพื้นที่ที่เขาไม่เสียเปรียบมากนัก แล้วก็ Trae Young เนี่ยเป็นหนึ่งคนที่มีความมั่นใจสูงมาก เป็นคนที่มีความมั่นใจความกล้าเล่นกล้าตัดสินใจ ภาวะผู้นำของ Trae Young เนี่ยถือว่าใช้ได้เลยทีเดียว รวมถึงเขายังเป็นคนที่มีการ steal ที่ดี การอ่านจังหวะดัก steal ที่ดี แล้วใครเล่นกับ Trae Young จะเป็นผู้เล่นที่เก่งขึ้น เขาเป็นหนึ่งใน point guard ที่เล่นแล้วปั้นเพื่อนทำให้เพื่อนดีขึ้นทำให้เพื่อนเก่งขึ้น จุดอ่อนของ Trae Young เนี่ยเขามองว่าเป็นเรื่องขนาดตัวและพละกำลังการกระโดด Trae Young ไม่ได้มีร่างกายที่แข็งแรงไม่ได้มีกล้ามเนื้อมากนัก ถ้าเจอผู้เล่นตัวใหญ่กว่า เขาจะอยู่ในสถานการณ์ที่เสียเปรียบ รวมถึงการเล่นเกมรุกของ Trae Young เนี่ยบ่อยครั้งความหวือหวาของเขาเนี่ยมันเสี่ยงต่อ turnover เขาเป็นผู้เล่นที่เสีย turnover ง่าย เขามองว่า Trae Young เนี่ยควร up กล้ามเพื่อเพิ่มเกมรับ น่าจะช่วยให้เขาเล่นได้ดีกว่านี้นะครับ สรุปสุดท้ายของแมวมองเนี่ย แมวมองมองว่านี่คือ point guard ที่มี skill ครบเครื่อง มี skill การเล่นเกมรุกดีอันดับต้นๆของลีกหนึ่งคนเลยก็ว่าได้นะครับ หลังจากนี้จะพามาดูอาวุธที่ Trae Young ชอบใช้กันซะหน่อย เขายิง สอง แต้มลงไปทั้งหมด สี่ร้อยเก้าสิบสอง ลูก สาม คะแนนเขายิงลงไปทั้งหมด หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสาม ลูก จากการยิงทั้งหมด ห้าร้อยยี่สิบสอง ครั้ง คิดเป็นเปอร์เซ็นต์ สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ ต้องบอกว่า Trae Young เนี่ยจบสกอร์ที่ห่วงอยู่ที่ หนึ่งร้อยสามสิบสี่ ครั้ง field goal ห้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์ ไม่ชัวร์เท่าที่ควรนะครับ ระยะ สาม ฟุตถึง สิบ ฟุต เขายิงลงไปทั้งหมด หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ด ลูก field goal สี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ระยะกลาง สิบ ฟุตถึง สิบหก ฟุต เขายิงลงไปทั้งหมด หนึ่งร้อยยี่สิบสอง ลูก field goal ห้าสิบสองเปอร์เซ็นต์ จุดนี้แม่นมากๆ ระยะกลางเกือบ สาม คะแนน เขายิงลงไปทั้งหมด เจ็ดสิบห้า ลูก field goal สี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ สาม แต้ม เขายิงลงไปทั้งหมด หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสาม ลูก field goal สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ อาวุธที่ Trae Young ชอบใช้นะครับ เขา jump shoot ไปทั้งหมด สี่ร้อยเก้าสิบสี่ ลูก คิดเป็นเปอร์เซ็นต์ สี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ที่เหลือเนี่ยเป็น layup ทั้งหมด หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ลูก เป็นการจบสกอร์ที่ห่วง เขาจบสกอร์อยู่ที่ สี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ สรุปสุดท้ายนะครับ Trae Young คือการ์ดจ่ายที่มีเกมรุกที่สุดอันตรายใน nba เป็นผู้เล่นที่เก่งมากทั้งจ่ายทั้งยิง เสียอย่างเดียวรูปร่างเล็กไปหน่อยนะครับ เอาล่ะ สุดท้ายนี้นะครับ การทำคลิปชำแหละฟอร์มเนี่ย ปรับเป็นประวัติมากขึ้น ช่วยคอมเมนต์หน่อยได้ไหมว่าคุณชอบแบบชำแหละฟอร์มแบบเดิม ที่คุยเรื่องการเล่น หรือคุยประวัติก่อนให้รู้จักนักบาสมากขึ้น คุณชอบแบบไหน คอมเมนต์บอกกันครับ